งานเปิดตัวหนังสือภาพ Alive in Shadow ที่รวบรวมภาพถ่ายความงดงามของศิลปะหนังตะลุงโดยฝีมือช่างภาพระดับโลก คอนสแตนตินคอโซวิติสปรมาจารย์ผู้ทรงอิทธิพลในวงการถ่ายภาพสารคดีหนังตลุงที่ใช้เวลากว่า20ปีในการบันทึกเรื่องราวของศิลปะแขนงนี้พร้อมจัดนิทรรศการภาพถ่ายให้ได้ชมกันที่งานเทศกาลหุ่นโลกครั้งที่27ซึ่งจัดขึ้นณนะองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประทุมธานีและจะจัดขึ้นอีกรอบในงาน Alive in s h a d o ที่จัก,กรพงศ์วินลาพระนครกรุงเทพในวันที่14ธันวาคมนี้ค่ะ Uh, we are at the NSM Museum in Bangkok and thank you to Kundimit and everyone at Harmony World Puppet Innovation Festival and of course everyone at NSM for inviting me. It is really good to see so many cameras. I, I'm on the other side now so <laughs> this is the the book, A Life in Shadows, out now through River Books and we're gonna be doing another event in Songkla. On the 30th of November, and the big event will be at December 14 at River Books. So yeah, this is the book, and maybe I will show you some photos. And if you have any questions, some of the beautiful artistry inside. Um, yeah, of course, Wat Phan and Nang Yai. คอนซูนตี้บอกว่าเขาคุณมากที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยแล้วเทศกาลหุ่นโลกที่นี่แล้วองค์การหามณีพัพเปดด้วยครับที่จะชวนเข้ามาที่นี่แล้วก็จะมีพิธีเปิดหนังสือของเขาที่ชื่อ life in shadows อันนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับ นังตะลุงนังยายไม่ใช่เฉพาะประเทศไ,ไม่ใช่แค่ประเทศไทย<ม>แต่ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดนนเซียกัมพูชาประเทศไทยมาเลเซียดว้วยในหนังสือนี้ก็มีรูปสวยๆหลายรูปที่คนที่คนจะเห็นแล้วก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมนี้ครับแล้วเขาดีใจมากที่จะเห็นหลายคนที่มาที่นี่ นอกจากนี้จะมีพิธีเปิดที่สงคลาในวันที่สามสิบ <30. S 1> วันที่30่ที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ครับแล้วก็จะมีอีกงานหนึ่งที่เป็นวันที่สิบสี่ธันวาคม1 4 t h of December correct 1 4 t h of December at River Books o อ a คสิบสี่ธันวาคมนี้ที่ River Books ที่กรุงเทพครับผม um, basically if you ask me what the connection is Between all these countries and I know that they have a shared history for over a thousand years or more is shadow theater mm. it is a, the common thread throughout the countries and of course the Ramayana and the Mahabharata. sing deep and sing sing tea and common culture สิ่งที่เป็นออโอเคสิ่งที่เป็นความสัมพันธ์ระหวังทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือหนังเป็นอันนี้เป็นศิลปวัฒนธรรมที่มีอายุพันปีพันกว่าปีแล้วก็เรื่องของรามานณะรามเกียรติ Uh, another thing that I just wanted to say is that uh, it is very important for the, the younger generation to embrace their traditional culture. And it was really nice to see everyone from the Wat Nang Nangyai troop come here. And I, I'm encouraged that young Thai people will. Embrace Shadow t h e a t นะคุณคอนสแตนตินคิดว่าเป็นสำคัญมากที่รุ่นใหม่จะฝึกเราจะยอมรับศิลปวัฒนธรรมนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้เขาชอบที่จะเห็นเยาวชนจากวัพพระมชยวันดรอนที่จะมาที่นี่แล้วเขาฝึกอย่างหนักมากที่จะ ที่จะให้หนังนีมีมีชีวิตต่อไปเราจะจะต่อให้รุ่นใหมเ่เลยเลยแลวเขาประทับใจมากล้วด mm ีใจที่จะเห็นเขามารวมกับเทศกาลแบบนี้ด้วยครับ Let me uh, just maybe explain uh, a little bit about the photo behind me and uh, this is a puppet master from p e a c e Java and uh, I asked him while we were talking that uh, to please hold his puppet as he was his baby. And turned and says, baby." turned he me to "It is my is รูปนี้อันนี้เป็นอาจารย์ที่อยู่ที่อินโดนีเซียที่เกาะจาวาตะวันออกแล้เวลาเขาถ่ายรูปคอนสแตนตินบอกเขาว่าเข้อมองหุ่นเหมือนเป็นรูปของเขาอาจารย์บอกว่าเป็นรูปจริงๆ Maybe a, an explanation on that feather on the right hand side is a traditional Balinese offering for the gods of shadow theatre อันนี้เทโปกบาลีอันนี้เป็นวัฒนธรรมที่นั่นอันนี้มันกับสามพระภูมิที่อันนี้เป็นเป็นทเทพแห่งหนังแล้วเขาจะเขาเจะเขา,เจ,เขาเจ,จะจะไหว้าสาม,น,มนีเหมือนเหมือนเราเราจะไหว้ครู Ritual is very important in shadow theatre, so always you have a, an offering before a performance. Uh, you do it on a special occasion. Uh, you do it when somebody has passed away, at a wedding, uh, at uh, a newborn child, and there's always an offering of flowers. of o o o d uh, of drink, and incense, of course, น e ักก่อนการแสดงทุกครั้งหรือถ้ามีอะไรเกิดขึ้นพิเศษอาจจะเป็น <Yeah. S 1> คนแต่งงานกาันหรืออาจจะเป็นคนที่เสียชีวิตหรืออาจจะมีลูกที่ขอมาจะมีพิธีแบบนี้แล้วทุกครั้งจะมีดอกไม้จะมีอาหารจะมีเครื่องดื่มแล้ว Um, does anyone at all have any specific questions or something that they want to ask, or do you want to speak about a particular subject or anything that you want to know? No, everyone is interested in Thai and also The inspiration, there's, there's two different ways to look at it the one thing that inspired me was myself of course my own knowledge and my own heart but the most important thing was that when i saw shadow theater for that first time and whatever was happening on the screen was happening inside so that battle between good and evil was exactly what was happening inside of me so i could see my reflection my own self within that shadow theater so the point that I'm trying to make is that I don't have to be Thai to understand it, to appreciate it. I don't have to be Thai to learn something from it. I don't speak Thai, so how can I take something from this? So you need to go beyond the obvious. So there's a lot of spirit in the performance. So you look within yourself and you look outside to get what you need to move forward as a human being and there's so much in thai culture that i can identify with, the calmness and the spirit and its beauty. and i thought, okay, it is something totally different to australia and western culture. so the west can learn from the east. and i think the east can learn from the west, yeah, a little bit of both. balance. ring high constantine teacher. ไปดอกับโครงการนี้คือความรู้สึกที่เขามีเวลาเขาเห็นการแสดงนัง,นงตะล,ลุงครั้งแรกเพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นหน้าจอเข,เขารู้สึกข้างในใจด้วยเป็นสิ่งที่เขาเ,เป็นไม่ใช่เขาเขาาพูดไทยไม่ได้ฟังด้เรื่องไม่ได้เขาไม่เป็นคนไทยแต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นหน้าจอเป็นสิ่งที่เขาเห็นในใจด้วยแล้วเขาบอกว่าประเทศต,ตะวันตกอาจจะได้ความรู้จากประเทศตะวันออกด้วยและประเทศตะวันออกอาจจะได้ความรู้จากประเทศตะวันตกด้วยทุกคนตรงตรงสอนกันแบบนั้นแล้วเขาคิดว่าน,นี่เป็นสิ่งที่สำคัญในการเขียนหนังสือนี้ครับ and uh, look everywhere that i've gone i've been treated as a friend or as a guest with uh, a lot of love and affection and i've eaten so much thai food and lots of tea and coffee and uh, nothing short of, of phenomenal so the hospitality was something that i'd never experienced anywhere uh, ทุกคนให้เขาเ้าเป็นเพื่อนให้เข้าเป็นคน,นในครอบครัวกันแล้วเขาให้อาหารกินเยอะชาดื่มเยอะกาแฟดื่มเยอะแล้วเขารู้สึกดีเพราะว่ามีมันเพราะมันเป็นสามัคี้แล้วก็เป็นาการดูแลที่ดีมากเราเป็นสิ่งที่ประทับใจครับ l อดเซิร์ฟขนมจีน Lots of, lots of southern Thai food, yeah, very spicy stuff. So um, it, it's been a pleasure to, to meet everyone, and uh, I learned a lot of things about myself. So um, I'm not sure how much more I can actually say, but uh, yeah, maybe you can add something, Steve. <laughs> uh, we've been working on this together for a while, so. เขายินดีมากที่จะมีโอกาสแบบนี้เพราะเขาได้ความรู้เกี่ยวกับตัวเองมากจากได้ความรู้เกี่ยวกับหนังแล้วเขาทํางานแบบนี้มันนานมากอันนี้เป็นนี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหนง23ปีเลยเขาเปลี่ยนตัวเองเขาปรับตัวเองเวลาเขาได้ความรู้ Yeah, I mean, please come and see the exhibition. I think that's what the gentleman said. There's mm -hmm. lots and lots of photos here, and they'll be here until the end of the festival. Uh, there'll be some photos um, down in Songkhla as well, and also at River Books. And a few years ago, I had a really, really big exhibition oh. at the. RCAC in Bangkok, so lots and lots of beautiful stuff to look at, and of course some beautiful puppets. <laughs> and fluk is actually making some stuff over there. So yeah, please have a, a look around, uh, buy some books if you feel like it, and yeah, thank you for coming, and um, yeah. เชิญชมดูในทัศการนี้ครับเรามีรูปภาพจากหนังซื้อแล้วก็มีมีนางยายมีนังตะล,ลุงแล้มีอาจารย์ฟลุกที่กําลังสังนัง,นงตะลุงนี้จะเห็นวิธีที่เขาทำมันน่าสนใจมากแล้วก็จะมีภาพที่จะอยู่ในทัศการนี้จะอยู่ที่นี่ถึงวันที่17ครับ แล้วก็จะมีที่ส่งกลาจะมีเวลาเรามีพิธีเบิดที่นั้นแล้วที่ River Book ด้วยครับผมแล้วก็อ่ะแฮ่นานเขาดีใจมากคอบคุณมากครับที่มาที่นี่ครับสวัสดีครับ